ข้อมูลจากคุณคิมพยอนแทเขตคูโรกรุงโซลครับบอกว่าถ้าจ้องน้ำที่กำลังต้มน้ำจะเดือดช้า คือถ้าต้มน้ำแล้วไปนั่งจ้องว่าเมื่อไหร่มันจะสุกน้ำจะเดือดช้าแต่ถ้าไม่นั่งจ้องมันน้ำจะเดือดเร็วกว่านะครับ ข้อมูลเขาว่ามาแบบนี้นะครับ ก็ลองพิสูจน์ดู
เฮ้ยฉันว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์นะครับถ้าเราต้มน้ำร้อนจะต้องใช้ความร้อนแล้วถ้าเรานั่งจ้องจะทำให้สูญเสียความร้อนไปไงเลยทำให้น้ำเดือดช้าไปประมาณสิบวินาทีนะ
แต่ยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
เขาถึงเรียกว่าแถยังไงล่ะ <laughs>
<laughs> แม้ว่าเรื่องมันจะฟังดูน่าสนใจนะคะแต่มันดูเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ยังไงก็ต้องลองทดลองดูนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เราไปทดลองดูกันเลยดีกว่า เราใช้หม้อและเตาแก๊สยี่ห้อเดียวกันเพื่อให้เงื่อนไขในการทดลองเหมือนกันจากนั้นก็ต้มน้ำและให้ชายคนนี้จ้องมองซึ่งเขาคือคุณชองแทโฮเจ้าของสายตาคมเข้ม
อ้าว ผมจะลองดูนะครับเพราะว่าผมมั่นใจในสายตาของผมเองครับ ดูสิครับนี่
วิธีการทดลองเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้บีเกอร์ตวงน้ำแล้วเทลงในหม้อทั้งสองใบในปริมาณหกร้อยมิลลิลิตร จากนั้นก็จุดเตาแก๊สโดยตั้งระดับไว้ที่ไฟแรงมากแล้วให้คุณชองแทโฮจ้องมองหม้อใบหนึ่งเอาไว้
เริ่มทดลองได้ เราใช้หม้อเหมือนกันนะครับ คุณชองแทโฮพยายามจ้องมองไปที่น้ำภายในหม้อใบหนึ่งด้วยสายตาอันคมเข้ม เขาจ้องมองโดยไม่กระพริบตาเพราะไม่อยากให้คลาดสายตา สุดท้ายน้ำตาก็ไหลออกมา
จ้อง
แล้วผลการทดลองที่ได้จากการจ้องมองน้ำอย่างตั้งใจแบบนี้ปรากฏว่า หม้อทั้งสองไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย แต่ว่าเมื่อผ่านวินาทีที่สี่สิบกว่าไปแล้วน้ำในหม้อด้านขวาก็เริ่มเดือดก่อน ตอนแรกดูเหมือนหม้อที่คุณชองแทโฮจ้องมองจะมีฟองเกิดขึ้นมากกว่าแต่ตอนนี้หม้อด้านขวาเริ่มเดือดแล้ว และตอนนี้ มันก็เดือดปุดๆขึ้นมาเลยล่ะครับ
ทำไมเดือดเร็วฮะอะไรสายตาเรามีอะไรเหรอเนี่ย เฮ้ยมันทำได้จริงๆเหรอจ้องเนี่ยสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
ถ้าทางข้อมูลจะเป็นจริงถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงทุกคนต้องตกใจกันหมดแน่ๆ ถ้างั้นเราลองเช็คอย่างละเอียดตามวิธีทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งดีกว่าครับ
ในการทดลองครั้งนี้เราได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ และวิธีการทดลองเป็นแบบนี้ค่ะ เตรียมเตาไฟฟ้าและเทอร์โมมิเตอร์ไฟฟ้าแบบเดียวกันเอาไว้อย่างละสองชิ้น แล้วตั้งจุดเริ่มต้นของเทอร์โมมิเตอร์ให้เท่ากันด้วย หลังจากนั้นเราจะเปิดเตาไฟฟ้าในระดับที่ร้อนที่สุด แล้วใช้วิธีเปิดสวิตช์ที่ปลั๊กพ่วง ด้านหนึ่งจะวางหม้อไว้เฉยๆแต่อีกด้านหนึ่งจะมีสปันแมนคอยนั่งจ้อง แล้วมาดูกันว่าน้ำในหม้อด้านไหนจะเดือดถึงร้อยองศาก่อนกันนะคะ
และแล้วการทดลองก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ตอนนี้อุณหภูมิของน้ำทั้งสองหม้ออยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสาม องศา อุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ ดูเหมือนว่าด้านที่ไม่มีสปันแมนนั่งจ้องอยู่จะเดือดเร็วกว่านะครับ ตอนนี้ดูด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป อุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปไปมามาอุณหภูมิของน้ำด้านที่มีสปันแมนนั่งจ้องอยู่กลับสูงกว่า แต่เราจะตัดสินในตอนนี้ไม่ได้ ปล่อยให้มันร้อนต่อไปเรื่อยๆดีกว่าครับ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำก็เริ่มเดือดขึ้นมา และตอนนี้อุณหภูมิของน้ำที่สปันแมนนั่งจ้องอยู่ก็ยังสูงกว่า แล้วด้านไหนจะเดือดก่อนกัน ผลปรากฏว่าน้ำด้านที่สตันแมนนั่งจ้องอยู่เดือดก่อนครับ แต่เรายังต้องทดลองกันต่อไป ครั้งนี้ผลกลับตรงกับข้อมูลที่บอกมา เราเลยต้องทดลองอีกเป็นครั้งที่สาม แต่คราวนี้กลับไปเป็นเหมือนครั้งแรก
ผลการทดลองทั้งหมดห้าครั้งพบว่าด้านที่มีคนนั่งจ้องเดือดก่อนสองครั้งส่วนด้านที่ไม่มีคนนั่งจ้องเดือดก่อนสามครั้งทำไมถึงเป็นแบบนี้คะ
เอ่อการนั่งจ้องมองน้ำที่ต้มอยู่แล้วจะทำให้จุดเดือดของน้ำเปลี่ยนไปนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับอีกอย่างการควบคุมเงื่อนไขในการทดลองแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยแต่ถ้ามีคนนั่งอยู่ข้างๆหม้อต้มน้ำจริงๆแล้วลมหายใจของเขาอาจจะส่งผลต่อความร้อนของเปลวไฟหรือว่าอากาศที่ไหลเวียนอยู่บนน้ำได้ในกรณีแบบนี้จะทำให้อุณหภูมิไต่ระดับช้าลงได้ครับ
ตอนนี้คุณกำลังจ้องมองหม้อต้มน้ำอยู่หรือเปล่าครับ?